สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูเมธีจะมาให้ความรู้วิชาประวัติศาสตร์ไทย คลิปการสอนนี้สนับสนุนโดยผอ.บุษรินทร์สิริปัญญาธร โรงเรียนวัดพิกุลทองแปดประชาคาร ประวัติศาสตร์ที่นักเรียนจะเรียนในวันนี้คือ มหาราชของชาติไทย องค์ที่หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ คือในสมัยของพระองค์ทรงรวบรวมและขยายอำนาจของอาณาจักรออกไปได้อย่างกว้างขวาง ทรงปกครองประชาชนแบบพ่อปกครองลูก ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี้ถือว่าเป็นยุคทองของกรุงสุโขทัยที่เจริญรุ่งเรืองที่สุด องค์ที่สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงพระปรีชาในด้านการรบ ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งให้กับพม่า ในการศึกสงครามครั้งสำคัญที่สุดในสมัยพระองค์คือการการทรงช้างกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา องค์ที่สาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชา ทั้งด้านการรบ การต่างประเทศ และด้านวรรณกรรม โดยเฉพาะด้านวรรณกรรม กวีที่มีชื่อเสียงในสมัยของพระองค์คือ พระโหราธิบดี ผู้นิพนธ์หนังสือจินดามณีแบบเรียนเล่มแรกของไทย และกวีอีกท่านหนึ่งคือศรีปราชญ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ได้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทรงย้ายราชธานีจากอยุธยามากรุงธนบุรี และทรงฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ศาสนา การศึกษา และศิลปวัฒนธรรม องค์ที่ห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาอยู่ฝั่งพระนคร ทรงสร้างพระบรมมหาราชวัง เป็นผู้นำทัพทำสงครามกับพม่า เขมร และลาว ทรงพระราชทานนามกรุงรัตนโกสินทร์ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตถิยวิษณุกรรมประสิทธิ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงคำนวณสุริยุปราคาที่ว่ากอ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ไว้ล่วงหน้าถึงสองปี ว่าจะเกิดขึ้นเวลาใด และดูได้ชัดเจนที่สุดตำบลใด เป็นกษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่อ่าน เขียน และพูดภาษาอังกฤษและภาษาละตินได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระปิยมหาราช มหาราชผู้เป็นที่รักยิ่งของชาวไทย ทรงเป็นกษัตริย์ที่พระปรีชาสามารถยิ่ง ในสมัยพระองค์มีการสร้างทางรถไฟ ระบบการสื่อสาร การคมนาคม มีการใช้ธนบัตรและเหรียญ ที่สำคัญที่สุดในสมัยของพระองค์คือ มีการโปรดเกล้าให้มีเลิกทาสและไพร่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระภัครมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐยิ่ง รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี ทรงพระปรีชาสามารถทุกแขนง ทั้งด้านศาสตร์และศิลป์ เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักและครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกถึง เจ็ดสิบ ปี เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียวของโลก ที่ได้รับการถวายการรับจดทะเบียนสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรในการประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีของไทยมาใช้เอง เป็นยังไงคะนักเรียน นักเรียนก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับมหาราชทั้งแปดพระองค์ของชาติไทยไปแล้ว ก็ให้นักเรียนได้ไปทบทวนความรู้ในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งได้ในคลิปวิดีโอของครูนะคะ